สวัสดีครับ สวัสดีทัดยาว ร้านค้าตัวไหนวะ อ๋อ ตัวนี้ เอาละเด้อ อันหนึ่ง มันมีอะไรมาใหม่ไหม นี่อันนี้อันเก่าอันนี้อันใหม่กูดูไม่ออกแล้วโอ้ ไม่ต้องดูหรอกไป เรื่องแรกก็หมดแล้วนะครับ ด่านต่อไปที่ต้องเล่นคือไอ้นี่ เฮ้ยมันอัปเดตเยอะจังวะ ผมบอกตรงเกมนี้แม่ง เล่นอัปเดตโคตรเยอะ เฮ้ย แอปเปิล ติดหนาม จับไว้อย่ากดเข้าไปอีกนะ อย่าเสือกกดเข้าไปอีกไอ้เหี้ยโคตรนาน มันเป็นชุดตัวใหม่ด้วยอ่ะ ตัวที่ผ่านมามั้ง ทำไมมันหมุนนี่กูเองวะเนี่ย อ๋อ โอเคสวย ยาวนานเหลือเกินเกมนี่ ไม่เกี่ยวไม่กูพูดอะไรไม่เกี่ยวกัน อาวุธใหม่เนาะอันนี้ โอ้โหเยอะว่ะ โอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ดูเลยด่านแรก มีกี่ด่านวะเนี่ยเอา เห่าทำไมเนี่ยโอ้ เป็นบ้าเลย ให้มันโหลดอะไรวะเนี่ย โอ้ เนาะ ไปกดข้ามเลย มีกี่ด่านวะ ไม่บอกด้วย ดูท่าแอคชั่นนางหน่อยไหม แอปเปิลมา อ๋อนึกว่าเตะแอปเปิลไม่ใช่ สวย ไปพอแล้วไป ดินแดนอันแห้งแล้ง เอ๊ะ เฮ้ยใครทำอะไรอยู่ทุกๆ แล้วไม่มีเสียงภาคไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลยสัตว์ มีคนทำอะไรอย่างงี้ไง เฮ้ยออกไปได้ด้วย เข้าออกไปได้ โอ้ยอีบอสตัวนี้ คุ้นๆอยู่ เหมือนเคยเห็นมาก่อน สวัสดีค่ะสวัสดี
溶け偽りの存在。
ไม่ได้เจอกันนาน
崩壊なさい。真実を受け入れなさい。
อุ้ยโคตรเท่
これで終わり。
อภิมหาบอล
終焉の音を聞きなさい。ノイズが。真実を受け入れなさい。偽りの存在に抵抗なんてない。
น่ารำคาญจังเลย ไอ้หมอนี่
これで終わり。
บอลกิกิเหี้ย
終焉の音を聞きなさい。
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้ยตายยากด้วย อึดที่ได้น้องชาย
溶けて消えなさい。崩壊なさい。
อย่า
真実を受け入れなさい。
หนีไปใหม่ มัดอัคคี มัดดวงตา
前へと進むわ。あなたも共に。
โอ้ อลังการไปไหนวะ เสียงโคตรดังเลยเหี้ย ลำโพงแทบแตก โอ้ห้องนอนก็สวยนะ ด่านสี่ กดข้ามไม่หมด มี5ด้วย ปกติอีเวนต์อย่างนี้มันต้องมี5มันต้องมี4กว่าด่านไม่ใช่หรอวะ มันเยอะจัง ภาพอะไรไม่ขึ้นเลย อ๋อ มี5ด่าน โอเค จบแล้วนะครับ ไม่ใช่5ด่าน นั่นจะมีด่านเดียว <laughs> ที่เหลือเนื้อเรื่องล้วนๆ เฮ้ย อันนี้อาเจตัวใหม่ ต้องทดลองก่อนนะ ไอ้ตรงนี้มันจะดูไปนะครับ ดูไปแล้ว เนื่องจาก อุ้ย มันเป็นแบบไหนอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ กูดูเนี่ย อะไรวะ ทำไมเข้ามาอย่างนี้วะ สงสัยไม่ให้ดูมั้ง มันไม่น่าให้ดูนะครับ อ๋อ ฟาร์มได้ด้วย เอเค ฟาร์มได้หรือไม่ได้วะ อะไรไม่รู้ ยังไม่เปิดมั้ง ของคราวนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวต้องทำอะไรก่อนเนี่ย นี่คืออะไร อ๋อ ด่านเสริมมันนะ อันนั้นแหละ ยังไม่ถึงเวลาเล่นวะ อย่าเพิ่งแล้วกัน อันนี้ก่อน ทดลองเล่นไปก่อนนะครับ โอเค บางอย่างก็เห็นไปเยอะแล้ว ผมทำไปหมดแล้ว คลิปที่มันยังไม่เปิดตัวนะครับ มาดูคลิปไหน ดูท่าแอคนางไป
最高のゲームをお見せしましょう。
เฮ้ย เป็นครั้งแรกแล้วมั้งที่เห็นเนี่ย ท่าเนี้ย นางเปิดตัวแล้ว
オールイン、それともアウト？
เฮ้ย เปิดมาก็ตีแล้วเหรอ
幸運なお客様、チップ回収です。ほら、指揮官様。 <laughs> 欲望に溺れた彼らをご覧あれ。オールイン、それともアウト？
อะไรวะ เดี๋ยว โหมันตีเองว่ะ แค่คอยกูกดแช่ก็พอ เต็มสีแล้ว
ほら、指揮官様。 <laughs> 欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
ว้าเสียงจี้แสบหูยัง
ベッドはそれだけでいいのですか？
นั่นตัวร้ายมั้งเนี่ย ตัวร้าย ในใจเธอ โอ้ยหอนเว้ย
最高のゲームをお見せしましょう。
เน้นไพ่ล้วนๆเหมือนเดิมไหมเนี่ยมึงสอนเหมือนเดิมอ่ะ
オールイン、それともアウト？
เฮ้ยใหม่อยู่ใหม่อยู่เฮ้ยเหมือนเดิม
幸運なお客様。チップ回収です。ほら、指揮官様。 <laughs> 欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
อ๋อแต่ใหม่อยู่
ベッドはそれだけでいいのですか？
อารมณ์แบบว่าบอกแนวทางถ้าไม่ตายนะครับ การกดใช้ถ้าไม่ตาย ต่อสู้แบบง่ายๆได้หลายโหมด ไม่ต้องกดแช่ มึงก็ไปเรื่อย
最高のゲームをお見せしましょう。
สู้กับตัวอะไรคราวนี้ เอ้า ไม่ได้สู้เหรอ มันจะทำซ้ำทำไมวะเนี่ย
オールイン、それともアウト？ほら、指揮官様。 <laughs> 欲望に溺れた彼らをご覧あれ。ベッドはそれだけでいいのですか？
โอ้ยแล้วมึงโดดช้าด้วย ภาพดำเลย เอาไม่มีให้สู้บอสเลย สอนเฉยๆนะครับ สอนทีเดียวพอ ไม่สอนเพิ่ม ให้เล่นเลย
この一曲は私
ตัวเข้าไปช่วย
戦場。
โอเค
私の敵。最高のゲームをお見せしましょう。
โอ้ยเราเจ๊ตีไม่แรงเลย ยังไงเนี่ย
終わりです。
แชนตีแรงขึ้นไหม
幸運なお客様。
แรงขึ้นอยู่ ไอ้เหี้ยแต่ว่ากดแช่โคตรเบา <laughs> กดแช่ไม่ได้เลย
飛び消えなさい。崩壊なさい。
อุ้ย โอ้ยไอตัวนี้สู้ไม่ได้เลย ไปใหญ่แล้ว
さあ、永遠へと歩みなさい。
เอา
未練なく生けるチャンスをあげましょう。
เริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว
静かに滅びなさい。ほら、
ต้องพึ่งตัวนี้แทนแล้ว
指揮官様。欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
โอ้ยเหี้ย
この手飛び消えなさい。ノイズが。
อะไรวะ อึดไปเปล่า
真実を受け入れなさい。
อึดไปเปล่าพี่
これ、未練なく生けるチャンスをあげましょう。終焉の音を聞きなさい。
อึดไปไหนก่อน โอ้
最後の夏さ、永遠へと歩みなさい。庄司の輪廻よ、勘をまとえ。未練なく生ける。庄司競争、安寧の時。
โอ้โหเหี้ย
最高のゲームをお見せしましょう。
มันอึดมากนะ ทำไปเล่นไป
オールイン。終わりです。
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเกาะก็เพิ่มแล้ว
幸運なお客様。
โอ้โห มันเกินไปไหมอ่ะ
静かに滅びなさい。血を流す覚悟がなければ騙せません。静かに滅びなさい。ほら、指揮官様。
เฮ้ยมันตายยากไม่ได้ให้น้อยหน่อย
欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
เหี้ยเกาะแม่งโคตรเร็วเลย
未練なくいけるチャンスをあげましょう。庄司の輪廻よ、
รีเกาะเร็วเกินอ่ะ
漢をまとえ。
เกาะมันฟื้นเร็ว
庄司競争、安寧の時。
โอ้ ไอ้เหี้ย
溶けて消えなさい。
ตายยากเกิน โอ้ย
真実を受け入れなさい。
โอ้โหเหี้ย
これで終わり。
เกินไปเปล่าวะเนี่ย
未練なくいけるチャンスをあげましょう。終わりです。オールイン、それともアウト。幸運な
静かに滅びなさい。
チップ回収です。
知らない。
覚悟がなければ誰に騙せません。ほら、指揮官様。欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
เฮ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
最後の哀れで無駄なあがきよ。九龍は生き続ける。庄司の輪廻よ、
เริ่มใช้ได้แล้ว โอ้ย
漢をまとえ。庄司競争、安寧の時。
แล้วกูเป่าทำไมเนี่ย
この手に溶けて消えなさい。
โอ้ย
崩壊なさい。真実を受け入れなさい。
โอ้ย
偽り。
未練なくいけるチャンスをあげましょう。
มันตายยากเกินไหมโอ้
終焉の音を聞きなさい。
ใครทำด่านนี้เนี่ย ทำให้พ่อมึงเล่นอะไรอีควาย
最高のゲームをお見せします。終わりです。幸運なお客様。
静かに滅びなさい。
เหี้ยอย่างเหี้ยเลย มันเก่งเกินก็ไม่ดีนะมันโหดเกินก็ไม่ดีตายยากเกินก็ไม่ดี
幸運なお客。
静か。
ほら、指揮官様。欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
ไม่ได้ต้องพักก่อน
最後の情けです。哀れで無駄なあがき。庄司の輪廻よ、漢をまとえ。庄司競争、安寧の時。
ต้องพักตรงนี้ก่อน ต้องให้นางฟื้นก่อน เปลี่ยนตัว
この溶けて消えなさい。崩壊なさい。偽りの真実を受け入れなさい。
ต้องค่อยๆเล่น
これで終わり。
最高のゲームを終わりです。オールイン、それともアウト。幸運なお客様。
静かに滅びなさい。
ほら、指揮官様。欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
オールイン、それともアウト。
ตายเถอะขอร้อง
幸運なお客様。
โอ้แล้วก็มาใหม่ แล้วมึงก็มาใหม่ไอ้สัตว์ มาใหม่สองตัวไอ้ควาย โอ้ยเหี้ย
血を流す
โคตรเหี้ยเลย
覚悟がなけ
โอ้ย
静かに滅びなさい。
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย ตีก็เบาเกิน
血を流す
覚悟が。
โอ้
静かに滅びなさい。
チップ回収です。ほら、指揮官様。欲望に溺れた彼らをご覧あ
เพื่ออะไรวะเนี่ย ตัวละครก็เหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
れ。未練なく。
庄司の輪廻よ、漢をまとえ。
静かに。
庄司競争、安寧の時。
この時消え
จบสักทีเถอะอีเวน
崩壊なさい。真実を受け入れなさい。
กูไม่ไหวแล้ว ไอ้ควาย
終わりです。
これで終わり。
มาทำไมเยอะแยะ
最高のゲームをお見せしましょう。オールイン、それともアウト。幸運なお客様。
静かに滅びなさい。
ไม่ได้เท่านี้เว้ย
幸運なお客様。
静かに滅びなさい。
สวนไม่ยั้งครับสวนไม่ยั้ง
ほら、指揮官様。欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
เอาสักทีเถอะเอาสักทีเถอะ ตายเถอะ
オールイン。
終わりです。
幸運なお客様。
静かに滅びなさい。
โอ้โห โอ้ยควาย
ベッドはそれだけでいいのですか？
ไอ้เหี้ยด่านเดียวแม่งล่อมา ล่อเยอะเวลาไม่พอด้วยเหี้ยโอ้โห เกินไป บางที อย่างน้อยกูก็ได้วะ กูเล่นเอาวันเดียวด้วย เหี้ยโคตรโคตรเลย โอ้ เกินไปเนาะบางทีเนาะ เกินไปนะ เหี้ยเล่นอย่างเหี้ยเลย โอ้ สงสัยไอ้อะไรวะ ไอ้นี่คงเจอกัน part หน้าวะ แม่งเข้ามาใหม่นะครับ part หน้าจริงๆยังไม่จบมีอีก ของอะไรคุ้มไหม มันจะไม่คุ้มเลย แต่ละด่านไว้ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ